คนครับ สระน้อยๆของผมนี่ปลาเยอะมากเลย มันออกลูกมาเดี๋ยวผมจะ ให้อาหารมัน เนี่ยมันมารอกินแล้วเนี่ยมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เอาหวานลงไปดู นั่นแหละเต็มเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่รู้มันมองไม่เห็นนะเพราะน้ำมันขุ่นไง <laughs> แต่รู้ว่ามีเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันแค่มีไม่กี่ตัวนับได้ ไอเนี่ยนับไม่ได้ละ เยอะมาก มันออกลูกออกหลานมาเต็มเลย เนี่ยโยนอาหารลงไปมันก็กินกัน แป๊บเดียวหมด <laughs> เดิมทีจะซื้อมากินนะ ก็ แบ่งมาปล่อยมั่งมันก็เลย ออกลูกออกหลานมา เยอะ เห็นไหมครับเห็นแต่น้ำปุ๊บปุ๊บเนี่ยก็รู้เราว่าเยอะ แต่ตัวใหญ่อะตัวหนึ่งอะมี เนี่ย ไม่มีสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็มีเนี่ย กินกันเต็มเลย ตอนเย็นๆเนี่ยมันเคยให้อาหารมันนะถ้าผมไม่ให้มันก็จะมารอ <laughs> เลยต้องให้ มีสองฝั่ง นี่อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย มองไม่เห็นนะมัน น้ำมันขุ่น ใบไม้มันหล่นลงไปแล้วก็ทำให้น้ำเน่า เมื่อก่อนใสแจ๋วเลยเนี่ยมองเห็นปลาทุกตัวเลย ตอนนี้ น้ำจะเน่าแล้ว ผมยังนึกอยู่ว่าถ้าหน้าแล้งนี่ไม่รู้จะทำไงเนี่ยเพราะน้ำมัน หมดไปเร็วมาก สงสัยคงต้องจับมากินมั่งแหละ <laughs> ตัวไหนจะโชคร้ายเนี่ย มันมีตัวใหญ่มากเลยประมาณน่าจะ 2-3 โลได้ตัวหนึ่ง เป็นลูกพี่ใหญ่เขา มีหอยด้วยนะครับสังเกตให้ดีนะหอย ผมก็ปล่อยไปเยอะเหมือนกัน คนแถวนี้แหละเขามาขาย ขับรถผ่านไปเขาเรียกให้ซื้อผมก็ซื้อแต่ผมไม่กินไงผมซื้อแล้วผมก็มาโยนลงสระเนี่ย แต่แล้วมันก็แต่หอยเนี่ยไม่น่าจะอยู่ได้เพราะมันไม่มีที่เกาะ ก็ อยู่กัน ตัว ไหนเอาชีวิตรอดได้ก็เก่ง ถือว่า <laughs> รอด สระน้อยๆของผม สระน้อยๆแล้วก็สวนน้อยๆครับ ครับ สระน้อยๆ ฟึบฟึบฟึบมาให้ดูบรรยากาศหน่อย ยามเย็นโอ้ย ซึบ ให้ดูบรรยากาศสวนน้อยๆของผมหน่อย มีสวนมีสระ ตั้งกล้องไว้ก่อน เย้ จบ